สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันอังคาร 25 กุมภาพันธ์ 2025 วันนี้ก็เป็นวันอังคารสัปดาห์ที่ 7 เทศกาลธรรมดา จะนำบทอ่านจากบทเทศ หนังสือปัญญาจารย์โดยนักบุญเกรกอรีแห่งนิสาเช่นเดียวกับเมื่อวานที่ได้บอกไว้แต่ว่าในหัวข้อก็บอกว่า มีเวลาเกิดแล้วก็มีเวลาตาย มีเวลาเกิดและเวลาตายความจริงว่าเป็นธรรมดาที่การเกิดและการตายย่อมเกี่ยวโยงกันคำกล่าวของพระคัมภีร์ตอนนี้ได้ถูกแสดงไว้อย่างชัดเจนการตายย่อมตามการเกิดและทุกคนที่เกิดมาในที่สุดก็ต้องจบลงหลุมศพมีเวลาเกิดมีเวลาตายแต่พระเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีเวลาเกิดและเวลาตายที่เหมาะสมแน่ละ ไม่มีใครจะคิดว่าพระองค์คือการเกิดและการตาย ตามธรรมชาติของเราเป็นกิจการแห่งคุณธรรมน้ำใจดีของเราคือไม่มีส่วนในกิจกรรมนี้ด้วยเหตุว่าการเกิดก็ไม่ได้เพราะว่ามาจากน้ำใจของสตรีหรือความตายก็ไม่ได้เป็นมาเพราะบุคคลหรือเลือกที่จะตายเป็นที่แน่ชัดว่าไม่มีคุณธรรมหรือประโยชน์ชั่วใดอยู่เหนือความควบคุมของเราเราจึงต้องพิจารณาว่าเราเวลาเกิดเวลาตายที่เหมาะสมคืออะไรข้าพเจ้าคิดว่าการเกิดที่เรากล่าวไว้ในที่นี้หมายถึงความรอดของเราตามคำกล่าวของประกาศกอิสยาห์ที่ว่าเมื่อบุรุษผู้หนึ่งให้กำเนิดแก่ความรอดของตนความเจ็บปวดแห่งวิญญาณของเขาหลังจากที่ได้ก่อให้เกิดขึ้นในความยำเกรงพระเจ้าพูดอีกในหนึ่งว่าเราเป็นบิดาของเราเองอาศัยเจตจำนงที่ดีและการเลือกอย่างอิสระเราได้กำเนิดแก่เราเองนำเราเองไปสู่ความสว่างและเราทำเช่นนี้ก็เป็นเหมือนผลในการรับพระเจ้ามาในเราเมื่อเราถูกรับเป็นบุตรพระเจ้าบุตรแห่งพระผู้ทรงอานุภาพบุตรแห่งพระผู้สูงสุดอีกฝ่ายหนึ่งเราอาจจะทำให้ตัวเราไม่เกิดผลไม่สมบูรณ์และขี้โรค ตามวาจาของท่านอัครสาวกที่ว่าในเมื่อรูปแบบของพระคริสต์เจ้าไม่ได้ประกอบขึ้นในเราเหตุว่าคนของพระเจ้าต้องบรรลุวุฒิภาวะ ในเมื่อเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วว่าเราเกิดในเวลาอันเหมาะอย่างไรก็เป็นการเข้าใจแจ่มแจ้งว่าเราจะตายในเวลาอันเหมาะอย่างไรด้วย เหตุว่าสำหรับนักบุญเปาโลไม่ว่าเวลาใดๆก็เป็นเวลาเหมาะที่จะตายดี ท่านประกาศเรื่องนี้ ในหนังสือของท่านเองข้าพเจ้ายืนยันประหนึ่งเป็นคำสาบานในเมื่อข้าพเจ้า กล่าวด้วยความภาคภูมิใจว่าข้าพเจ้าจะตายทุกวันและที่อื่นอีกท่านกล่าวว่าเพราะเห็นแก่ท่านเราได้สู้ทนความตายอยู่ทุกวันและเราเองก็มีคำตัดสินลงโทษให้ตายอยู่ในเราแล้วที่จริงไม่เป็นการยากที่จะเข้าใจว่าท่านเปาโลตายทุกวันอย่างไรท่านเป็นผู้ที่ไม่เคยเจริญชีวิตในบาปมัธยัสถ์ร่างกายของท่านอยู่เสมอ รับทนไว้ในร่างกายของท่านซึ่งพระกายของพระคริสต์เจ้าผู้กำลังตายท่านถูกตรึงกางเขน ไว้พร้อมกับพระคริสต์เจ้าตลอดเวลาท่านไม่เคยเจริญชีวิตเพื่อตนเองแต่มีพระคริสต์เจ้าเจริญชีวิตอยู่ในท่าน ตามความคิดเห็นของข้าพเจ้านี่แหละเป็นเวลาซึ่งจะนำชีวิตแท้มาให้เพราะพระเจ้าตรัสว่าเราจะทำให้ตายและจะทำให้มีชีวิต ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่าการตายจากบาปและกายได้รับชีวิตใหม่ฝ่ายจิตเป็นพระคุณแท้ของพระเป็นเจ้าครับ นักบุญเกโกรีแห่งนิสาพระสังฆราชก็ยังพูดถึงหนังสือปัญญาจารย์นะแล้วก็ยังพูดเกี่ยวกับนักบุญเปาโลอีกเช่นเคยนะครับนักบุญเปาโลซึ่งก็รับทรมานแล้วก็ตระหนักดีเปาโลก็ตระหนักดีว่าท่านนั้นมีชีวิตอยู่ในพระคริสต์เจ้าและพระคริสต์เจ้าที่ท่านเจริญชีวิตอยู่หรือพระคริสต์เจ้าเจริญชีวิตในหรือว่าอยู่ในท่านนั้นก็เป็นพระคริสต์เจ้าผู้ทรงเป็นมนุษย์คนหนึ่งเกิดมาและเป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันที่ต้องตายต้องถูกตรึงกางเขนและก็ไถ่บาปมนุษย์ด้วยนะครับแต่ว่าเปาโลนั้นก็ไม่ได้อาจเทียบตัวเองว่าเป็นพระคริสต์เจ้าก็เป็นผู้ที่ยืนยันความสอนของพระเยซูเจ้าเป็นศิษย์เอกของพระเยซูเจ้าที่จะยืนยันในความเป็นจริงข้อนี้และก็พยายามทำให้ชีวิตของท่านนั้นเป็นแบบอย่างและสอนบรรดาลูกศิษย์ลูกหาบรรดาคริสตชนที่ท่านไปในหัวเมืองต่างๆบอกเสมอว่าชีวิตของเรานั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของพระคริสต์เจ้าถ้าหากว่าเราเจริญชีวิตเป็นส่วนหนึ่งของพระคริสต์เจ้า เมื่อพระคริสต์เจ้าทรงเกิดมาเราก็เกิดมา ด้วยพร้อมกับพระองค์เหมือนกันและเมื่อพระองค์ทรงรับทรมานเมื่อพระองค์ทรงเจริญชีวิต ด้วยความยากลำบากก็ไม่แปลกที่เราจะต้องมีความยากลำบากและก็เจริญชีวิต พร้อมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับที่ พระเยซูเจ้าทรงทำและเปาโลก็ทนทุกข์ทรมานทุกอย่างความทุกข์ยากทุกข์ทรมานนั้นจึงไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอีกต่อไปสำหรับเปาโลและท่านก็บอกว่าให้บรรดาคริสตชนศิษย์พระเยซูเจ้าทุกคนนั้นก็เจริญชีวิตอย่างนี้ ไม่ต้องกลัวต่อความยากลำบากแต่ว่าให้เจริญชีวิตด้วยความมั่นใจในความรักในพระเมตตาของพระเป็นเจ้า และดังนั้นเองไม่ว่าจะเกิดหรือว่าไม่ว่าจะตายอันก็ไม่ใช่สาระสำคัญอีกต่อไปเพียงแต่ว่าสำคัญที่สุดก็คือทำยังไงให้พระเยซูเจ้านั้นอยู่กับเราแล้วก็ให้เรานั้นเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ในทุกๆวันนะครับนี่คือ คำสอนที่นักบุญเกรกอรีนิสาได้อ่านนำมาจากปัญญาจารย์แล้วก็มาโค้ดมาอ้างถึงเปาโลแบบอย่างของเปาโลนะครับนั้นขอให้เรามีชีวิตในแต่ละวันอย่างดีด้วยเช่นเดียวกันในความเชื่อมั่นในความรักในพระเมตตาของพระองค์ ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่เสมอเทอญ